โอ้อยู่หลังบ้านฉันแท้ๆนั่นน่ะ
เบิ่งพี่น้อง มาเก็บเห็ดหลังบ้านพี่บุ๋มเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยว่า
เราไม่ได้เอาถุงมาไหม
พูดน่ะนี่นี่นี่ในกระเป๋าพี่นี่ในกระเป๋าพี่นี่
เธอได้ถุงมาไหม เออเดี๋ยวเธอจะช่วยเก็บไปเก็บข้างในข้างในก่อนยาย
เอา ไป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 ย่างไประวังเหยียบเด้อ
หวีเยอะมากมึง
เต็มเลยอ่ะพี่
เต็มเลยนี่
พี่เต็มเลย
เก็บไหมยายเก็บไหม
โอ้โอ้ยโอ้สันสันสัน
หมานหมานหมาน
หมานหมาน
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
หมาบ่ได้เงาใส่ดอก
บอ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 ทันเดียวมันต้องมีห้อย
เงาใส่สันเห็นแม่มัน
ห้อยเหยียบแล้วอันนี้มันบ่มี
อุ้ยนี่เจี๊ยบเธอเหยียบไปนี่
หวี
นี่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 เอาเถอะเนี่ย
ขอโทษนะเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บของให้พี่บุ๋มไปก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
อุ้ย อุ้ยบุนี่เจี๊ยบ
หลายคัก คุยทางบ่มาดิบ่ได้นี่ทะเลมือเจี๊ยบพากันยางไปทางโรงเรียนพี่บุ๋มมันบ่มีพี่น้องหาบ่พอ
โอ้ย
บัดมาพอบ่นี่อุ้ยแล้วมันมันจะเปื่อยไงทีเนี้ยเพราะว่าฝนมันตกไง
หลังบ้านเจ้าของ แม่นฝนมันกระแทกแฮง
เนี่ย
โอ้ยเจี๊ยบ
อุ้ย ไม่เคยเห็นเห็ดครั้งแรกในชีวิตฉันที่เห็นเยอะขนาดนี้
เจี๊ยบ โอ้ยนี่ร้อยคนเตะด้วยนี่
เต็มเลยเต็มเลย พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่ใหญ่บุ๋มแม่ใหญ่บุ๋มเก็บแม่เจ้า
ฮะ
เอาเก็บเก็บ
เก็บเก็บเนี่ยเก็บอยู่นี่เดี๋ยวเก็บ
เบิ้ง หลายครับอุ้ย
แม่เดี๋ยวถ่ายรูป
เจ้าก็โชว์งามๆเนี่ยเอา
โอ้ย
เอออุ้ย
โอ้ยถ่ายรูปไปหาเป็นไงเบิ่ง
อืม
แม่ฉันได้เห็ดนะเธอ
เอาเอา
อยู่หลังบ้านเรานะ
อืมไม่ได้ไกลเลยนะใกล้ๆเอง
โอ้ยนั่นเจี๊ยบนั่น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 
เอาเลยพี่น้องมึงเลยเดี๋ยวมึงคอยมึงนี่เดี๋ยวขยันเหยียบนี่ไหม
อืมอืมอืม อืม อืม
เขาจะว่ามูฮานี่เฮ็ดอีหยัง
โอ้ โอ้ย กิ่งไม้กะตำหอยตำเตียไปแล้วจูโอ้ย
<laughs> เขาจะว่ามูนี่เฮ็ดอีหยังวะ
โอ้โห
เก็บเห็ดจ้าเก็บเห็ดจ้าเห็ดมันปูฝรั่งจ้านี่มันสิเปื่อยถึงบางอันเพอฝนมันตกมันมามีแดดพี่น้อง
เออพอฝนมันตกนี่ฝน อืม
ดินมันสุ่มมันสุ่มแห้งเนาะ
อืม อืม อ๋อถ้าเจี๊ยบแต่นี่เอาบ่ได้แล้วนี่
อันไหนอันบ่ได้ก็ต้องเอาเอาแต่อันที่แบบว่าดอกงามๆเนี่ย
อืม เนี่ย ดอกเหลืองๆมัน อืม อืมเจี๊ยบ นี่แหละมันได้ประมาณนี้แหละ
อุ้ยได้ฝูงหนึ่งก็ฝูงหนึ่งคุ้มอ่ะ
นี่นั่น
ฝูงหนึ่งคือแบบ
โอ้ยพุ่นน่ะเจี๊ยบ
อุ้ย
แต่ว่ามันถืออันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ฝน
ถือฝนน่ะ
ฝนมันเด่นฝนมันดีพร้อมปีนี้ เพิ่งพี่น้องว่า เจ็บกระย่านเหยียบไหมมัน เงี้ยนเหยียบบ่เคยเหยียบบ่เนี่ย
โอ้ยเนี่ยน่ะมันมันอันนี้แล้วดูดู
มันมันเปื่อยไงบางอันน่ะ
อืมเก็บ
ไม่บางอันมันเปื่อยไงยาย
เออเก็บไปเก็บ อยู่หลังบ้านเดี๋ยวของเก็บ
ดีนะคะมาเบิ่งเนาะ
ถือมาดิ
ฮะ เออดีดีนะคะมาเบิ่งไง
โหวางไข่เจี๊ยบงามไป
นี่พี่น้อง ในถุงมายังไงหนึ่งถุงหนึ่ง
แม่แนมมา
ฮะ
ว้าแนมมาอีหยังวะเนาะแล้วมันแนมยากอะเพราะว่าใบไม้
แนมเบิ่ง คนดีดอกหนึ่ง
ใบไม้เหลือง นี่แบบ
นี่ นี่ดิ นี่ หมานครับว่าคิดว่าจะพ่อเฮ็ด ปีเลขที่เจ็บได้เทื่อเลขก็แหละที่ได้เป็นฝูงสิ พี่บุ๋มหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ บุ้งรอบๆพี่น้อง ป่าหลังบ้านเรา เบิ่งพี่เจ็บได้ แป๊บเดียวเอง เยอะมาก ต้องเบิ่งดีๆ มีไหม แต่ถ้า
ปีนั้น
แดดดีๆแน่น่ะมันมันมันสีโบ
ปีนั้นล่ะพี่ได้เท่าเนี้ย
มันสีโบเปื่อยไงยายถ้าถ้าว่าแดดดีๆอ่ะ
เออ ปีนั้นพี่ได้ขึ้นตรงนี้แหละ นะ ตาลายก็พวกใบไม้
ตายหลายใบไม้ใบไม้มันสีเหลือง
เฮ็ดก็สีเหลือง
อุ้ยถ้าถ้าถ้าเห็นแบบมาอีกสักกองนึงเนาะ
เนาะ
คุ้มเลย
อุ้ยอันนี้แม่ตั้งจุโรจิเดอยู่เลยโอ้ย
แล้วมีแต่ดอกกำลังดีๆอ่ะ
โอ้ย
ดอกแบบไม่ได้เกเลยอ่ะแต่เสียดายแค่ว่าฝนมันหลายแล้ววันนี้มัน
ฝนมันตกใจ
เออมันมันมันเปื่อย มันต้องแบบอย่างน้อยมันต้องมีแดดให้มันไงยาย
เดี๋ยวพ่อใหญ่ยังบ่ได้มาเก็บบ่ มันสิมีพ่อใหญ่เฒ่าพ่อใหญ่หยังน่ะเลามักมาเก็บ
มึงพี่น้อง ปลาหลังบ้านเพิ่น
เพราะว่าตั้งแต่พี่ ย่างลัดไปนี่ไปเรื่อยๆทางแถวพี่บ่ค่อยได้ย่างมาเลยเดะ
เออ
พี่บ่ค่อยได้ย่างมาเลยเนี่ย <laughs>
ฮะ บ่มี อันนี้ก็โรงเรียนพี่น้องโรงเรียนเด็กน้อย